ครับสวัสดีครับลูกๆทุกคนนะครับแล้วก็พี่น้องชาวไทยที่สนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อการสื่อสารนะครับจากลุงเชาว์ ณ เมืองคอน นะครับจากห้องส่งโรงเรียนมัธยมยานากาวะจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นะภาษาญี่ปุ่นเพื่อการสื่อสารเป็นการจัดสอนเพื่อการสื่อสารเพื่อให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นตอบโจทย์การครองชีพในการที่จะไปใช้กับ ผู้คนชาวญี่ปุ่นประมาณ128ล้านคน นะครับวันนี้เราก็ได้เรียนในบทที่11นะครับเข้าสู่บทเรียนที่11นะครับจากหนังสือมินนะโนนิฮงโกะแล้วก็ ซอฟต์แวร์ที่ได้ร่วมกันพัฒนานะครับนะแอปพลิเคชันที่ชื่อซูโกยนิฮงโกะนะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับแล้วก็เรียนมีทั้งหมด50บทเรียนด้วยกัน นะมีมูลค่าเท่ากับนะ N4 เลยทีเดียวนะครับเป็นการรวบรวมศัพท์ต่างๆจากหนังสือมินนะโนนิฮงโกะแล้วก็จากหนังสือหลากหลายมาไว้ในที่เดียวกันนะครับ เอาละครับวันนี้จะมาดูในบทที่11นะครับใน EP ที่2นะครับซึ่งก็มีผสมผสานด้วยตัวคาตาคานะบ้างฮิรากานะบ้างตัวกันจิบ้างนะลูกๆก็ต้องจำคำศัพท์ไว้ด้วยในตัวครับถ้าเกิดเราเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วมีศัพท์เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีทำให้เราสามารถพูดได้ปังพรั่งพรูเลยทีเดียวนะครับ รูปแซนด์วิชออกมาแล้วครับตัวนี้อ่านว่าซันโดอิจิซันโดอิจินะครับ
サンドイッチ。
แปลว่าแซนด์วิชนะครับนี่คือศัพท์ที่เราใช้กันเป็นประจำนะครับที่ญี่ปุ่นก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันแซนโดอิจิเนี่ยก็นิยมกินเหมือนกันนะครับต่อไปครับคาเรไลสึ คาเรไลสึอันนี้เป็นข้าว แกงกะหรี่ของญี่ปุ่นนะครับแกงกะหรี่ของญี่ปุ่นตอนนี้ก็นักเรียนนักศึกษาก็ชอบกินกันมากในขนาดที่อยู่ที่ญี่ปุ่นก็ผมก็กินเยอะครับส่วนนี้ครับคาเรไลสึนะครับต่อไปครับ
カレーライス。アイスクリーム。
ไอศกรีมุนะครับเวลาอ่านเนี่ยนะครับไอศครีมุนะครีมุนะครับไอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไอศกรีมในญี่ปุ่นเนี่ยมีไอศกรีมหลากหลายชนิดนะครับไปแล้วเนี่ยอยากจะให้ท่านได้มีโอกาสได้ลิ้มรสกับไอศกรีมของญี่ปุ่นด้วยนะครับอร่อยมากๆนะครับชอตโตะแล้วก็อะไรมาเดะชอตโตะเนี่ยมีความหมายเนี่ยนิดหน่อย นิดหน่อยนะครับชอตโตมาเตกุดาไซนะคอยนิดหน่อยครับคอยหน่อยคอยนิดนึงนะครับชอตโตมาเตกุดาไซ นะครับไอ้ตัวนี้ก็อาจจะใช้กับเวลาใช้กับสิ่งที่เราต้องการที่จะคุณรอคอยนะครับแล้วก็มาเดะนะครับก็ไปนะครับมาถึงจุดนั้นนะครับตอนนี้ก็ต่อไปครับ มาจำนวนนับกันต่อไปครับเพราะบทนี้เน้นเรื่องเกี่ยวกับการนับจำนวนจำนวนนับนะครับอิซัตสึถ้าเป็นห้องเป็นเล่ม ต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าซัตสึนะครับเป็นหนังสือ นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นนิตยสารต่างๆก็ใช้คำว่าซัตสึนะครับอิซัตสึ นิซัตสึ นะซันซัตสึ ยองซัตสึ โกซัตสึ โลคุซัตสึ นานาซัตสึ ฮัจิกัต ซัตสึ นะครับ คิวซัตสึและก็ยูซัตสึนะครับ
一冊、
นะโอเค
二冊、
ครับ
一セット。
มาถึงเซตเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเซตต่างๆหลากหลายอย่างเช่นบ้านเนี่ยมีเซตนะครับอาหารก็เป็นเซต นะครับอิเซตโตคุดาไซอิเซตโตคุดาไซอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเซตเป็น one set นะครับนะต่อไปครับนิเซตโต
二セット。
นี่เป็นภาษาฝรั่งเหมือนกันนะครับนิเซตโต2เซต3เซตนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของ ที่เป็นแท่งนะครับเป็นแท่งแบบนี้เขาเรียกว่าห้อง นะ อิปปองนี่ห้องซัมปอง ยองห้อง โกห้อง ลบปอง นานาห้องฮับปอง คิวห้อง ยุบปองนะครับ
四本。
นะประมาณนั้นต่อไปก็คิเตะ คิเตะนี่คือเป็นสแตมป์ของญี่ปุ่นนะครับสแตมป์นะคิเตะนี่คือในญี่ปุ่นก็มีการสะสมสแตมป์กันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันคนที่ชอบประเภทนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คิเตะคิเตะนี่คือสแตมป์นะครับแต่ก็คิดว่าอนาคตคงจะใช้น้อยลงนะครับ เพราะว่าคนก็จะใช้การส่งจดหมายทาง อีเมลกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต่อไปครับ
はがき。
ฮากากิคือปริญญาบัตรนะครับแต่คำศัพท์ยังต้องเรียนอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะครับในการส่งสกสสำหรับคนที่มีอายุเท่าไหร่แล้วครับ50-60 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ยังใช้ฮางากิหรือปริญญาบัตรในการส่งสกสช่วงปีใหม่ นะนักเรียนทุกคนคงจำได้นะครับว่าปีใหม่นั้นนะครับนะมีการส่งสกสกันในอดีตที่ผ่านมาแต่ญี่ปุ่นเองก็ยังส่งอยู่แต่ว่าไปรษณีย์จะทำหน้าที่ในการส่งฮางากิหรือสกสนี้นะครับในช่วงของวันที่1มกราคมของทุกปี นะครับเพื่อที่จะมารับสกสดูว่าใครนี่ส่งมาปริมาณมากเท่าไหร่นะครับก็ถือว่ามีเพื่อนมากเท่านั้นนะครับ ฟูโตฟูโตนี่คือซองจดหมายครับฟูโตนี่คือซองจดหมายเขียนจดหมายใส่เข้าไปในซองแล้วก็จ่าหน้าซองนะครับตัวนี้ฟูโตนะครับก็ยังใช้อยู่ในบ้านเรายังใช้ในงานศพงานบวชงานแต่งงานก็ยังใช้ซองจดหมายอยู่ในการใส่ตังค์นะครับไม่ใช่ใส่จดหมายอย่างเดียวนะครับใส่อย่างก็ได้
封筒。
นะต่อไปครับ โอนี่สั่งโอนี่สั่งนะครับโอนี่สั่งนี่คือกับพี่นะครับพี่ชายนะครับนะเป็นพี่ชายนะครับโอนี่สั่งนะครับต่อไปตัวนี้ก็โอเน่สั่งเป็นพี่สาวนะครับเน่สั่งเนี่ยพี่สาวนะ
お兄さん。お姉さん。弟さん。
โอโตโตสั่งโอโตโตสั่งอิมัสกะโอโตสั่งอิมัสกะไม่ใช่คำอาริมัสนะครับก็เป็นคน สิ่งมีชีวิตนะครับบทที่แล้วเราสอนไปแล้วนะครับนะโอโตโตเป็นสิ่งมีชีวิตโอโตโซอิมัสกะต่อไปอิโมโต อิโมโตคือน้องสาวนะครับโอนน้องสาวอิมัสกะเท่ากับโอนน้องสาวอิโมโตนัมเมเดสกะนันนิสกะแล้วแต่จะใช้นะครับ
妹さん。
ต่อไปลิงโก นะลิงโกลิงโกคือแอปเปิลนะครับแอปเปิลในญี่ปุ่นเนี่ยมีการปลูกได้นะครับแล้วก็อร่อยมากด้วยนะครับมากด้วยนะครับต่อไปมิกัง
りんご。
นะมิกังคือส้ม นะส้มในญี่ปุ่นนี่ก็อร่อยครับนะฮะไม่มีเมล็ดด้วยซ้ำไปนะครับต่อไปอันนี้คือ
一本。
อีปองนะครับเมื่อกี้บอกนี่ห้องซ้ำปองย่องห้องไปแล้วนะครับอีปองเนี่ยที่เป็นแท่นเป็นด้าม
一本。
นะ
二本。
นี่ห้องนะครับ
三本。
สามบ้องนะครับต่อไป
六本。
ลบปองเมื่อกี้นับไปให้ดูแล้วนะครับ
八本。
ฮับปองนับไปให้ดูนะครับเมื่อกี้ แล้วก็
10本。
ยุบปองนะครับต่อไปครับเกี่ยวกับเรื่องของนิชูกัง นิชูกังนะครับคือ2สัปดาห์รวม2สัปดาห์นะครับเมื่อกี้บทที่เวอร์ชันที่1นะครับผมบอกว่าอิชูกังเหมือนกัน อิชูกังนะครับอันนั้นก็1สัปดาห์ตอนนี้มา2 สัปดาห์ 2สัปดาห์นะครับอิกาเกสึอันนี้คือ2กาเกสึคือ2เดือนนะใช้เวลา2เดือนนะฮะ
2 週間。2ヶ月。
นะต่อไป อิโก อิโกมีดาวมาแล้วอิโกนะครับดาว2ดวงดาว3ดวงดาว4ดวงอิโกอันนี้นะครับนะฮะ
1個、
อิโก
2個、
นิโก
2杯。
ถ้าเป็นแก้วลักษณะแบบนี้การเราดื่มกันลักษณะแบบนี้ครับก็เรียกว่าให้ นะครับแก้วเบียร์2แก้วเอามาอีกไปด้วยครับนะอีไปนี่ให้ นะซ้ำไปนะครับอะไรว่าไปนะครับ
3杯。
3ใบนะครับนี่คือศัพท์อีก บทที่11 EP 2นะครับอีก30คำเหมือนกันรวมแล้วใน1บทก็จะมีคำศัพท์ทั้งหมดเนี่ยประมาณ60คำนะครับทั้งหมดนะครับ60คำเพราะฉะนั้นขอลูกๆนั้นได้จำเอาไว้นะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในบทที่12ต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe
กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย